ฟ้าลือขาผู้เดียวไฟป่าชั้นลำเกี่ยวตามโจทย์การแสดงมาสอยแห้งสู้สักรักษาวันนี้ก็ให้ดีมีหน้าหมดขึ้นแก่สว่างอย่าให้เขินคาดทางพระสถานอย่ามีกันทางลำมือนี่ให้ดีเด่นเป็นประบาทลำในของผูกปันให้แตกสารลานชื่นอย่าได้มีเมินล่าแขนขาพอนแอนคุณในแดนโลกไตให้มาตุ้มเหลื่อมบังคุณพาแต่ให้ผิดกันทางฝ่ายคาถาคุณบิดาบ้านดาให้ลำเล่ขวาสายคุณตาใหญ่พี่เท่าเทวดาถูกเราจงมาผูกเกตเก้าด้านหน่อยอย่าสิไลกับทางคุณนาคไตพื้นแผ่นปัตภีพอละนี้สนเทวดาทั้งไตเทวดาอยู่กำทางฝ่ายบุรพาอาหานิทักษิณหอละดีปัดจิมบอนเคยเน่าอย่างเมื่อได้ฟังคำกาย่อมือลงเป่าเท่านี้ฮอนฮอดไทยซุ้มเท่าผู้สูงให้ซื้อเสียงผู้พงก็สนันเลือกันหมอประชันลำก่อนซาไก่ลือไก่เมียอยู่ประพนคู่ข้าให้น้ำมาถูกเมื่อให้น้ำเพื่อโลข้างทั้งใจเล่บุญ ให้ได้ซาจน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 กระทั่งวันตายคนทางไหลได้มาฟังมวนหูผู้ฟงเมื่อนี่ลงเฮือนใหญ่มาลำขันแข็งออกรวดไล่สาแดงก็ให้มาสวยอยู่ผู้ขาสั่งมาหมอลำในผงฟ้าลำใจกลัวเก่งแม่นละสิเสิงทั้งใดยายก็ตามถามกีบ่ให้ดีเกินได้ทางใดแล้วแต่กันโจทย์ถามซับเปียอะไรมาคือดังน้ำตามเทแน่นอนให้โลกลือสาทรทุกบอนเวทีขอละให้ดีเสียงใสตลอดการงานจางลำใส่นางหรือเท้าสาวก่อนอย่าหลุดลาให้เสียงนวลขึ้นหน้าบ่หน้าแปลงแบ่งบัน คุณมาฟังหลายบานให้ได้ก้าวย่อยกอย่าได้เฮีย วันนี้เมียอยู่ประพนคู่ข้าให้น้ำมาถูกเมื่อให้น้ำเฟือโลกข้าบ่ทั้งไตและบุญ และบุญทั้งไตและบุญ เอาอันนี้มันยกแรกแหกหมานไหวอ้อย่ ครูเนาะคุณแม่เนาะซึ่งเป็นหลักการธรรมดาหมอลำทุกคนขึ้นหันไม่ใส่หยาเต็มก็ต้องไหว้ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นจกเข่าป้อนคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชากรลองกรล่ำให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดขึ้นหันมาบ่ไหวถึงคุณครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้เพิ่นจังว่าเรียนน้ำพอเพิ่นว่าก่อน้ำครู ผู้ใดดู ผู้นั้นได้ เทิดทูนไว้จังแม่นดี ส่วนตัวกับผมนี้บ่แม่นสิทธิ์ลืมครู สิเสิร์ชูเนาะเอาไว้ บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วเรื่องความหลัง บ่ตั้ง เพียง ลำจนมีชื่อเสียง บัดความเบา เพิ่นอยู่ดาว ส่วนตัวกับผมบ่แม่นคนก้าวร้าวดูถูกให้เสียหายสาธุเด้อ คุณอาจารย์อยู่ภาพร มานำส่องทางให้เห็นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนไต นำทางให้สว่าง คุณอาจารย์นำทางเป็นแสงไฟ น้อส่งแจ้ง บัดลำลอง ให้วันดีนา คนฟัง โอ้ยนอโอ้ยนา ลา เอาอันนี้มันยกแรกแหกหมาน เห็ดน้ำพอกอน้ำคู่กีปูตรงมีบาดปีปูศาสตร์ตรงมีเหลี่ยมมีลาย อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นสิสอนมาแบบนี้เนาะแม่เนาะเอา ยาวใส่เขี้ยนให้ผู้สาวหน้าหันฟ้อน อันผู้ลังคนเหลียวเบื้องหน้า อัน มันแม่นบักมันมาหมู่บ้านนี่บ่นอสันว่า อันผู้มาหมู่บ้านนี่ล่ะแม่ มาแต่บ้านเดียวกันล่ะก็อีพอวี่ก็ได้ เอาละฮะนี่จังมาดึกมาเดี๋ยวก็มาฟังลำยาวลำยาวเอาให้ซุ่มผู้ต่อก็หลงพรบ่ไหวจังเมนวันโผดให้ลำยาวตอนดึกกินเหล้าพอเสริมเสริมวันไห ทั้งฟอนตั้งแต่เว้นคาลีไอคนบ่มวนบาดดึกมาเพิ่นมัวเมาแล้วบ่ไอจังแม่นมวนโผดไอลำแนวตอนดึกกินเหล้าพอซึมซึมมวนไหลทั้งฟอนตั้งแต่เว้นคาลีไอคนบ่มวนบาดดึกมาเพิ่นมัวเมาแล้วบ่ไอจังมันดีโผดให้ครบเครื่องบริหารมีอาหารบ้านเข้ามากมายหลายล้นคนมาห้องเต่าเอาบุญส้มคืน เปิ้นว่าบุญไงดนคนนั้นหลังลาย เป็นจังไดแม่ มันสิดีไปหน้ามันสิลาถอยหลัง <laughs> อีแม่ว่ายกโป้แถมก้อยสันแล้วว่า อันผู้ใดมีก่อนสอยก็เตรียมไปเด้อแม่เด้อ ล่ำไปน้ำสอยไปน้ำ มื้อนี้อีแม่เจ้าภาพแล้วว่าเอาแขนแขนสันแล้วว่า จังละมันดีพูดให้ดินไงถมหัวลืมหอดเมียของโตสั่งมันมาให้มันมาลองแม่ทั้งลำเตโม ให้คนดูสอดแจงลำนี่เบิ่งเฮาอย่าสิมัวเหตุเล่นคนเบิ่งเอานอนย่านแต่เสียศักดิ์ศรีผู้มาวันนี้ลุงลือดีเอาให้ดีหรือเจ้าสู่กันว่ามื้อนี้ หมอลำผู้ยิ่งว่าสู่อย่างเดียวแม่ แต่ว่าอันไฟเสียข่อยหลายก็ไฟเสียเจ้าได้บัดนี้ ละนานวลนวลนา ละนานวลนานาน้อยไก่เอ้ยเลยไปหนาก่อนมาต่อเลยไปหนาไปหาก่อนมาต่อเอาละน้อหันนี่ลงไปบ่เดินบ่เดินลงไปบ่เดินสีหน้านวลคนอ้วนกองใหญ่นักเลงยาน โอ้ยพอจะภาพรับสีสวย
เอา ฟังสอยกับพี่น้องฟังสอย อันผู้เพิ่นมักม่วนเพิ่นกับพากันอยู่นี่พากันฟ้อนอยู่นี่อันผู้เพิ่นมักสีนั่นว่าลงเฮียนลงซานอันนี้ก็ว่าสอย
ได้แล้วบัดนี้ผู้ซอย ซอยแล้วมาซอยอีกไหมเนาะพอเนาะ เอาไว้ถ้าขันไล่ขานเจ้า
แก่แล้วนี่พอแก่แล้วนี่
เอาโอเคได้
เอาซอยซอยแก่อีพ่อกันนะพ่อเนาะเอาซอยซอยเพิ่นว่าสีกับสู้กับสีแซ่บสีนัวพะนะ สีกับผัวก็ทำตามหน้าที่อันนี้ก็ว่าซอย เพิ่นว่าสีกับทหารสีเก็บสีปวดต่อพอสีกับตำรวจสีปวดสีขั้น สีกับพ่อกำนันสีมั่นสีแสบ คันไผอยากสีแสบมาสีกับหมอแค้นนี่ก็ซอย
เอาฟังสอยครับพี่น้องฟังสอย นกอีจู้กับสีนกอีจู้ สีกับสู้สีแซบสีนัวทั้งดูดทั้งเลี้ยสีทั้งเมียนทำตามหน้าที่ซื่อๆ
โอ้ยเจ้าละสอยเอาผู้เดียวคนแคนแคนเนาะ สอยสอย นกตัดแต้ บินไปใส่กระทามันเถอะเนาะ กี่การแนม เอาจังซี่ อันกันว่าไม่ค้านก็ยืมได้ยืมดี คันว่าไม่เตียนหัวสละอีบ่ให้ยืมจักเทียก็ได้ นี่ก็สวย
ไม่มาเป็นฐานหน่อย <laughs> อ่ะพอหอมปากหอมคอจังสอยไม่ได้พอเนาะ ยับมาจักหน่อยไอ้บ่แค้น ยกแหลกแหกหมานไหวอ่อยอกคู่สะก่อนแล้วแม่ โอ ละนอ เอาละฮะนี่สองขาก้าวขึ้นเวทีได้เวลาพอดีมือ10 นิ้วผู้ขายกใส่หู กล่าวคำแรกว่าสาธุสาธุสาธุคุณพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วจังว่ากุกุสันโทวาโกนาคมโนกัสสโปโคตโม จังว่าสีเอ้ยสี เสอริยเมตโยคุณเดคุณคุณบิดรมารดา คุณเอ๋ยคุณคุณครูบาอาจารย์และคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมากัง มาเหลี่ยม มาเทียม ไว้ โอ ละนอ นวลนวลเอ๋ย คอยสิให้เจ้าเขาคิ้วใบไหวคู่แล้วเจ้าเป็นผู้แรกในการสอยโอเคปะ <laughs> ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าจักย่อมือน้อมท่าน้อมก่อนขอให้กล่าวว่ามาสู่จองเนายามข้ามาสิลำ ขอเด้อพ่อให้ได้ทุกกำได้ ทุกกำผู้นำลำและเลี้ยว ให้เปียวปานลมเลือนไหลคาข้างยามสิวางแขนฟ้าสะอ่อนเด้คุณว่าคุณนั่นเด้อคุณอีสวนเจ้าละให้มาคุ้มเหลื่อมฉัน ขอละให้ได้ทุกสัญญาแปรปันแนวใด คุณละพระไตรทั้งสามอย่าไล่นางนอง นางนองขอให้ตนโตขาปัญญาดีสีแจง ยามเด้อพ่อยามผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของน้องลองว่าอย่าไล่นี้ อีกกับกำฝ่ายนี้คุณแห่งอาโป คุณวายโยเตโชหมู่ลมไฟน้ำ ไฟน้ำให้มีมนต์มาคำ อาคมเขาสิใส่สิไขกาบแก้เสียงจนดังฝน กับทั้งองค์เอกตนตาสองธรรมขันธ์ อรหันต์สัมมาพุทธประธานมาเต่า ญาเขาในผู้แน่นอังพระสงฆ์หมู่นั้นมาห้อยอยู่นำ พอเด้อพอให้ได้ทุกกรรมได้ ทุกกรรมทุกสำคำจา คุณนั้นเด้อละพระอินทร์พระพรหมให้จมน้ำลำรองให้มาขอมาคุม มาคุม มาคุมฉันแน่พ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมาปองยานี คุณพระศรีไตรแก้วแนวดีสีส่องมาสนองเลื่อมกุมคุมไว้คือสู่ทางยาม นาลายาได้มีบ่อนข้างมีบ่อนข้างคาปองให้มันแปน ให้มาสู่หมอแคนบ่ดีเด้อเจ้า เด้อเจ้าก็สิพาเจ้าเข้าพา เจ้าเข้าไผพระน้อมดันป่าหมอแคนเอ้ย อย่าสาสิพาอ้ายยังเดิน ย่างเดินสิพาอ้ายย่างเดิน เอาละฮะนี่จังว่าฟังเด้อท่านทุกท่านทั้งหลาย หมดทั้งหญิงทั้งชายละผู้เฒ่าผู้แก่ มื้อนี้พวกพ่อแม่ได้สร้างน้ำทำบุญ ได้สละต้นทุนปัจจัยหลายบาท ได้เป่าเติมพวกญาติสร้างก่อผลทาน หาปัจจัยไทยทานเงินทองของแจก มื้อนี้เพิ่นได้แยกเรื่องบาปเรื่องบุญ หาไว้เป็นทุนเข้าทงข้างหน้า เฮานี่กะจังได้ว่าสร้างบาปเป็นทุน บุญนั่นเป็นกำไรแม่นไผคงรู้ มีละหมอลำหมอลองฉลองบุญครบเครื่องวอมนั่นเด้อ นั่นเด้อสำเนียงท่าฟ้อน ท่าฟ้อนละวันนี้ม่วนหลาย จากสิดีหรือฮ้ายแล้วแต่คนเป็น หมอลำเป็นละคนลำ คนลำมาคนลำผู้ฟังคนยอง บ่ละแม่นมาเพียงห้องเอาเงินเสือ ลำละบ่สมเพิ่นจ้าง เพิ่นจ้างลำแล้วแม่นเสีย คันละแม่นลำมื้อนี้สมค่าคนลือ กะบ่เยศักดิ์ศรีค่าเงินละวันนี้ คันแม่นมาลำเล่นศรัทธาเพิ่นนายยันละก็เสียค่าแบ่ง ค่าแบ่งเงินจ้างบ่สม คันเจ้าเฮ็ดเล่นเล่นคนนายเอาหลาย ลำก็บ่สมกับเงินซ้ำมาหาเซิง ศรัทธาเสียเงินถิ่มเสียไปถิ่มเปล่า ถิ่มเปล่าโคตรพ้นเอาเทื่อหาเงินจ้างบ่สม อุ้ย ตาสะออนเนาะ คันฮู้ว่าพี่น้องมักม่วน ข่อยมาแต่มื้อวานนี่ เอาละ เป็นการไหว้อ้อยอครู ไหว้เพื่อหยังบัดนี้แม่ ไหว้เพื่อระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ลูกหาผู้ข้ารุ่งฤดีสายลมเย็น อาจารย์ก็คือคุณแม่อาจารย์ยุพาพรสายลมเย็น ลูกศิษย์ขอยกใส่เกล้า เท้าใส่หัวไว้ในที่สูงๆ ซะก่อนเนาะแม่เนาะ ในมื้อนี้ฮู้จักกันดีแล้วว่าเป็นบุญหยัง เป็นบุญหยังงานหยังจังได้ลูกเต้าทั้งสองมาเสพสองฉลองงานในมื้อนี้ ในยกแรกแหกหมานไหว้อ้อยอครู ไหว้ระลึกถึงถ้าลูกศิษย์ลูกหาผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แล้ว เพิ่นว่าลูกศิษย์ผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ไหว้ไว้ซะก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นในยกแรกแหกหมานนี่บ่เว้าหลายยายห่าง เพิ่นว่ามันนานได้ยาวบ่แม่ครัว <laughs> ยกแรกแหกหมานเอาไว้จักนิดจักหน่อย ยาวหาหม่องปงหม่องวางไอ้หมอแคน ว่ามันซ้อมใส่กันเนาะแม่ครัวก็ได้ <laughs> มันบ่ <laughs> มีแต่ผู้ฟ้อนงามๆแหม ออกมาพี้แม่ ออกมาพี้ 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 <laughs> เออ นั่น โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา อันนี้หมอแคนจ๋า
อันข่อยว่าอันสิให้หมอแคนนี่จะให้นะ ว่ามันขาดเสียงลำ
ว่าสิกวักไว้บ่ทันซ้ำ เอา อันนี้หมอแคนเจ้านำ เจ้านำ เจ้านำ หมอลำสิเจ้าสาวเข้าใส่ก่อนสิ้น พวกฟ้อนเจ้านำลงไป เอาไหลไว้ปานลม ปานลมจังสมลำซิ่งยิง ใช้พร้อมส่วนกันออกทายา นั่นเด้อผู้นั้นเด้อ นั่นเด้อยา นั่นเด้อละจะมัวแอกขาแอกด่ามาเต้นใส่กันให้มันดังเนาะละว่าจัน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 ละปานว่าลมพัดให้ละขจัดความทุกข์ยากายมาใกล้ไผมีสุระวังหูไว้แน่ ไว้แน่ประเดี๋ยวแม่บักน้อยบักน้อยประเดี๋ยวแม่บักน้อยสิทำปล่อยดาวคันละมันไผ มักเหล่าบ่คอยหัวซาเมียสิมาอาดึงหูบ่หัวซาซ้ำทำเป็นโคคุยโว้อวดเก่งเป็นนักเกงกงเหล่าเมาแล้วซ้ำเสือบัดเพิ่นบ่ได้กงนางเสือปังต่อบัดเหล่าไหลเด้อละแม่นลงคอ ลงคอลงคอพองลำทั้งร้องจากเทิงเฮเด้อละแม่นเทิงห้องกูเด้มึงสัวมึงสัวทำท่าดินี่ละมันแกกาแกกาขานั่นอ่อนลงบัดเมื่อยามเพิ่นกงจากท่าต้อยหรือชกหมู่มาส่งจับแขละไปกูเดี๋ยวนี้บัดเมื่อเฮาเมาเลยห้ามเฮาไปส่งบัดไปหอดบ้านหอดบ้านสิต้มให้ไก่กินนี่ละเจ้าเขาว่าคนเมาเด้ละเจ้าเขาว่าคนเมาอย่าไปถือสากันม่วนเพลินไปเรื่อย สุรานั้นแปลว่าเหล้า สุรานั้นแปลว่าเหล้ากินไม่เมามันก็เสียดีกรีสุราคู่กับนารีสุราคู่กับนารีถ้ากินไม่ได้ก็ขายหน้าขายตาสุรานั้นมีประโยชน์สุรานั้นมีประโยชน์พูดถึงเรื่องโทษมีมากเหมือนกัน เรื่องโทษนั้นก็มากมหันและมีคุณอนันต์ก็คือเหล้านั่นไงจังแล้วว่าไผ่กินเหล้ามาเด้อมาม่วน มาม่วนมาม่วนกินหลายแห้งอ้วนกินหน่อยจ่อยลงให้เจ้ากงเชิญม่วนนำกันละเฮือนไปเฮือนมาละเมื่อเมามาแล้วแนวกินเหล้าแนวกินเหล้ากินเมาต้องม่วนบ้ามันกินเหล้าเบากวนขาแต่กัน เอายอมแพ้ละคุณแม่ค่ะ <laughs> ยอมแพ้ละ <laughs> ผู้นั่งกันนั่ง เอาอดเสือแย่นกินคาตางกินไปสะก่อนอดซา แย่นกินลิงตางกระต่ายเพิ่นว่าอดสาฟังคนผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเนาะแม่เนาะ เตยหามองปวงมองว่างไอมอแค้น ฝนยังจะตกมาทั่วฟ้าแต่มันตกใส่ผู้ขาผู้เดียว <laughs> ดิเพิ่นว่าผู้ใดว่าเมืองอีสานเสาอยากจูงแขนเพิ่นมาเบิ่งเนาะอีแม่เนาะ ลำซิ่งสมัยทุกวันลำซิ่งสมัยทุกวันละมันเป็นแฟชั่นของคนอีสานเวลาเจ้าภาพจัดงานเวลาเจ้าภาพจัดงานใครก็ต้องการแต่หมอลำซิ่งสนุกจริงๆทุกคนนิยมลำซิ่งอันนี้มันเข้าที่ลำซิ่งอันนี้มันเข้าที่ถ้าจะให้ดีต้องแต้มเหล้าขาวดนตรีคลึกคลื้นเกลียว กล่าว ดนตรีครึกครื้นเกลียวกราว ทั้งหนุ่มและสาวเต้นกันสนุก อย่านั่งเป็นทุกข์เดี๋ยวมันแก่เร็ว มาเด้ออย่ามัวไปเศร้า มาเด้ออย่ามัวไปเศร้า ชีวิตคนเฮาคราวเดียวกะแก่ อย่ามัวแต่คิดนำเรื่อง มาแม่อย่านั่งเหงา ยามเมามาเด้อมาฟ้อน ยามเมามาเด้อมาฟ้อน อย่าไปออนซอนส่ำเมียสิด่า คันกินเหล้าเมาแล้วบ่ฟ้อน ดังผู้บุญธรรม ความตายแล้วแต่จะมา ความตายแล้วแต่จะมา แต่ความชราอย่าไปพูดถึง ความตายอย่าไปคำนึง ความตายอย่าไปคำนึง ไม่ต้องพูดถึง ถ้าใจเราขาด มันน่าอนาถตอนแก่ชรา มาเด้ออย่ามัวไปย้าน มาเด้ออย่ามัวไปย้าน มาร่วมสังสรรค์สามบ่ทำแก่ เฒ่าคุณแม่นี่ก็อย่าได้ท้อ เฒ่าคุณพ่อเจ้าก็อย่าย้าน มาฟ้อนแม่นใส่กัน มาร่วมสังสรรค์ด้วยกันดีกว่า คนแก่ชรากะมาฟ้อน กะมาฟ้อน ละนานวลนวลนานั่น ละนานวลนวลนา หันตาอ้ายสักทีลี หันตาอ้ายสักทีลี บ่าวผู้ดีเตะฝุ่นออกบ้านเรื่อง เวียกงานแม่ใส่ก็บ่ได้ไป ทางไหนหมาเห่าวุ่นๆเที่ยว เบิดคืนจนว่าสอดแจ้ง สร้างเป็นเอาแฮงสมัยนี้ สมัยนี้ เป็นตาดีใจนะ พอแล้วเคลียร์พื้นที่ให้นางรำ <laughs> ขอบพระคุณมากมาย อ่ะ ยกแรกแหกหมานปงวางไว้ตรงนี้ซะก่อน ถ้าฟังเม็ดฟังหน่วยอ้ายหมอลำฝ่ายชายในยกต่อที่สองต่อรองกันเข้ามากันแล้วกันนะแม่เนาะ